อยากรู้ไหมคะว่าซีซาร์สลัดเกี่ยวอะไรกับจูเลียนซีซาร์สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ ตอนนี้นะคะวิวกำลังกินซีซาร์สลัดอยู่ค่ะ แล้ววิวก็อยากรู้มากๆเลยว่าซีซาร์สลัดเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับจูเลียนซีซาร์ชื่อเหมือนกันขนาดนี้มันจะต้องมีที่มาที่ไปเกี่ยวข้องกันแน่ๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เกร็ดความรู้ที่วิวจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นแค่เกร็ดความรู้สนุกๆเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถนำไปใช้เรียนใช้สอบได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนจะต้องไปสอบไม่ว่าจะเป็น O-NET GAT PAT กสพท SAT MAT BMAT IJSO โอเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปติวได้ที่ช่อง Nestle School Channel ค่ะ ที่นั่นเนี่ยนะคะเขาจะมีรุ่นพี่ระดับท็อปประเทศนะคะ มาติวให้ทุกคนพร้อมกับเฉลยข้อสอบละเอียดยิบเลยตรงตามหลักสูตรกระทรวงเป๊ะๆๆๆเลยนะคะ ที่สำคัญทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ ดังนั้นอย่าลืมเข้าไป subscribe กันนะคะ นอกจากนี้เหมือนว่าเขาจะมีเป็นแอปด้วยนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ เอาละจบเรื่องที่เขาฝากมาบอกแล้วนะคะ กินสลัดเสร็จแล้วแล้วก็กลับบ้านมาค้นหาข้อมูลเพื่อมาตอบทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับซีซาร์สลัดของเรากันต่อดีกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางก่อนค่ะ เพราะว่าแต่ละช่องทางเนี่ยเนื้อหาก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงซีซาร์สลัดเนี่ยเชื่อว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเป็นสลัดชื่อดังที่ก็ขายไปทั่วโลกเลยใช่ไหมขายอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียน แทบทุกที่ไปกินพิซซ่าไปกินสปาเกตตี้ไปกินอะไรก็เจอแต่ซีซาร์สลัดกันทั้งนั้น ว่าแต่อยากรู้กันไหมคะว่าซีซาร์สลัดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไง พูดถึงซีซาร์สลัดซีซาร์ซีซาร์ซีซาร์จูเลียนซีซาร์จูเลียนซีซาร์มาจากอาณาจักรโรมันโรมันอยู่ตรงโรมโรมอิตาลีโอ้โหเกี่ยวข้องกันไปอีกอาหารอิตาลีโรมอาหารอิตาลีจูเลียนซีซาร์มันจะต้องเป็นเมนูเก่าแก่ไปถึงสมัยจูเลียนซีซาร์เป็นเมนูโปรดของจูเลียนซีซาร์ที่ใช้เสิร์ฟตอนชนะสงครามอะไรแน่ๆเลย มันถึงยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วไม่เกี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วซีซาร์สลัดเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่กี่ปีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญมันไม่ได้เกิดที่อิตาลีทุกคนแม้ว่ามันจะเป็นอาหารอิตาลีก็ตาม แต่ซีซาร์สลัดนะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ ตรงบริเวณติฮวาน่านะคะที่มีพรมแดนติดกับซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาประมาณนั้นแหละค่ะอ้าวแล้วว่าแต่ใครเป็นคนคิดค้นสลัดชื่อนี้ทำไมมันถึงมาได้ชื่อซีซ่านะคะ แล้วมันสรุปไม่เกี่ยวข้องกับจูเลียนซีซ่าจริงๆหรอ ก็ต้องบอกว่าจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเรายังสรุปกันไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนคิดสลัดชนิดนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่สลัดชนิดนี้มันเป็นสลัดที่ทำง่ายๆ ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ดังนั้นทุกคนนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสลัดชนิดนี้ตอนสมัยที่มันเริ่มแรกขึ้นมาเนี่ยก็พยายามจะเคลมกันค่ะว่าฉันเป็นคนคิดสลัดชนิดนี้จ้านี่มันเป็นสูตรจากคุณยายของฉันนี่มันเป็นสูตรจากคุณป้าของคุณปู่ของคุณตาของฉันประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นคนถือสูตรที่เป็น original ที่สุดของสลัดชนิดนี้ไปค่ะ นึกสภาพว่าเกิดวิวบอกว่ามันมีคนผลิตน้ำสลัดชนิดนี้แบบ original จากคนแรกที่คิดค้นซีซาร์สลัดเลยนะ ทุกคนก็ต้องอยากกินใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทุกคนเนี่ยพยายามเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคิดสลัดชนิดนี้ค่ะ ว่าแต่มันมีทฤษฎีไหนบ้างวิวก็ไปค้นมาให้แล้วนะคะ แต่จากการที่วิวค้นอ่านนู่นอ่านนี่มาเยอะแยะมากมายค่ะ บอกเลยว่ามีทฤษฎีหลักๆนะคะ อยู่ทั้งหมด 2 ทฤษฎีด้วยกันค่ะ ซึ่งในแต่ละทฤษฎีเนี่ยก็มี รายละเอียดปลีกย่อยๆลงไปอีกนะคะมีเวอร์ชันที่แตกต่างกันออกไปค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาคิดว่าใครเป็นคนคิดค้นซีซาร์สลัดกันนะคะทฤษฎีแรกเนี่ยนะคะพูดถึงซีซาร์คาร์ดินีค่ะชื่อซีซาร์โผล่มาแล้วนะคะคุณซีซาร์คนนี้เป็นใครมาจากไหนต้องบอกว่าเขาเป็นคนอิตาลีค่ะเกิดที่ประเทศอิตาลีนะคะในปี 1896 ค่ะแต่ว่าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะคะมันเป็นช่วงที่ชาวยุโรปจำนวนมากย้ายถิ่นฐานใช่ไหมคะจากทวีปยุโรปเนี่ยมาอยู่ที่นิวแลนด์ดินแดนแห่งใหม่ก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะและคุณซีซาร์คาร์ดินีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อพยพย้ายถิ่นมาค่ะโดยที่เขาย้ายถิ่นมาอยู่ที่ซานดิเอโกสหรัฐอเมริกานะคะในปี 1924 ค่ะซึ่งในระหว่างที่เขาอาศัยอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีการเคอร์ฟิวมีอะไรต่างๆประมาณว่ามีข้อห้ามนะคะว่าอย่าปาร์ตี้เสียงดังอย่าปาร์ตี้ถึกอะไรต่างๆดังนั้นด้วยความที่เขาอาศัยอยู่ติดกับเส้นชายแดนเนี่ยนะคะเขาก็เลยเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจค่ะดังนั้นทุกวันเนี่ยนะคะแม้ว่าบ้านของเขาจะอยู่ในซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาแต่เขาเนี่ยข้ามไปเปิดร้านอาหารค่ะอยู่ที่ฝั่งเม็กซิโกนะคะที่เมืองติฮัวนาที่อยู่ติดกันค่ะเปิดร้านอาหารอิตาลีขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นร้านกินดื่มชื่อดังแถวนั้นเลยประมาณว่าพวกทหารพวกคนจากอเมริกาเนี่ยที่อยู่อเมริกาแบบอยู่ในอเมริกามีกฎใช่ไหมประมาณว่าห้ามปาร์ตี้ห้ามกินเหล้านู่นนี่นั่นอ่ะก็ข้ามเส้นพรมแดนมาปุ๊บในเม็กซิโกไม่มีกฎนี่ก็ไปกินดื่มกินเหล้าเละตุ้มเป๊ะอะไรกันอยู่ประมาณนั้นนะคะอารมณ์คล้ายๆชายแดนไทยกัมพูชานั่นแหละค่ะฝั่งไทยห้ามพนันใช่ไหมอ่ะก็ข้ามไปเปิดบ่อนอยู่ฝั่งกัมพูชาประมาณนั้นเลยนะคะดังนั้นร้านของซีซ่าเนี่ยก็โด่งดังขึ้นมาค่ะก็คือเวลาคนเรียกชื่อร้านในภาษาอังกฤษนึกออกไหม apostrophe s แปลว่าของใช่ไหมดังนั้นเวลาเขาเรียกร้านเขาก็เรียกว่าซีซ่าเติม apostrophe s แปลว่าร้านของซีซ่าประมาณนั้นค่ะซึ่งร้านนี้ก็เปิดมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงวันหนึ่งค่ะก็คือวันที่4กรกฎาคมปี 1924 นะคะวันนั้นเนี่ยเป็นวันชาติอเมริกาค่ะมีคนคนนึงเนี่ยเล่าเหตุการณ์นี้ขึ้นมาค่ะคนคนนั้นก็คือคุณโรซ่านะคะที่เป็นลูกสาวของซีซ่าคาร์ดินีนี่แหละเขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นนะพ่อของฉันเนี่ยเปิดร้านอาหารตามปกติและด้วยความที่มันเป็นวันชาติอเมริกานะมันก็มีคนมากินดื่มในร้านกันเยอะมากจนกระทั่งวัตถุดิบหมดพอวัตถุดิบหมดเนี่ยคนก็เรียกร้องว่าฉันอยากกินอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างให้ฉันกินสิดังนั้นนะคะซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ลูกค้ากินค่ะเขาก็เลยเข้าไปในครัวนะก็รื้อทุกอย่างรื้อออกมาว่าแบบฉันมีอะไรเหลืออยู่บ้างมีผักกาดแก้วมีไข่มีนู่นมีนี่มีนั่นก็เลยเอาออกมาทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ตัดสินใจว่าจากวัตถุดิบในวันนี้ฉันสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง เหมือนรายการ MasterChef นะทุกคนต้องคิดด่วนต้องคิดด่วนลูกค้ารออยู่แล้วเวลามีจำกัดอาหารที่ทำง่ายที่สุดสลัดนั่นเองเอาทุกอย่างมายำรวมกันเป็นสลัดเลยแต่ทีเนี้ยสมมุติว่าไปคุกสลัดอยู่หลังร้านแล้วก็ยกออกมาเนี่ยมันก็จะดูเหมือนแบบเอาเศษของเหลือมาให้ลูกค้ากินนึกออกปะดังนั้นนะคะคุณซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยก็เลยคิดวิธีการปรุงอาหารที่ทำให้ไฮโซขึ้นค่ะด้วยการเข็นรถเข็นอาหารนะคะออกมาเลยเป็นแบบวัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบเข็นออกมาแอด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 มาจอดอยู่ที่ข้างโต๊ะของลูกค้าค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เอาชามขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำสลัดตรงนั้นเลยให้ลูกค้าได้เห็นวิธีการทำนะคะก็อารมณ์คล้ายๆกับที่ทุกวันนี้เราไปกินข้าวตามโรงแรมแล้วจะเห็นว่ามันจะมีสลัดโบว์ที่เขาให้เราแบบทำสลัดสดๆเองประมาณนั้นเลยนี่เป็นที่มานี่แหละคุณซีซ่าคาร์ดินีนะคะก็ทำสลัดให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ให้ลูกค้ากินปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยชอบมากนะคะสลัดชนิดนี้โด่งดังไปค่ะดังนั้นลูกค้านะคะก็เลยมาขอให้ทำสลัดชนิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆค่ะรวมถึงพวกคนที่แบบมาจากฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ด้วยพอมันมีคนมากินเยอะๆๆสลัดชนิดนี้ก็เลยดังเป็นพลุแตกเลยนะคะแล้วก็ได้ชื่อว่าซีซ่าสลัดหรือว่าสลัดของซีซ่าตั้งแต่วันนั้นนั่นเองค่ะแต่ว่าประวัติของซีซ่าสลัดนี่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะคือมันไม่ใช่คุณซีซ่าคนนี้คนเดียวไงที่เคลมว่าฉันเป็นคนคิดสลัดนะหลังจากที่คุณโรซาลูกสาวของซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยออกมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ค่ะก็มีคนออกมาแย้งกันเต็มเลยนะคะประมาณว่าเดี๋ยวพ่อเธอไม่ได้เป็นคนคิดสลัดชนิดนี้นี่ฉันต่างหากเป็นคนคิดคนแรกนะคะก็คือคนที่ชื่อว่าพอลแม็กจิโอราค่ะคนนี้เขาเป็นหุ้นส่วนของซีซ่าคาร์ดินีที่ร่วมกันเปิดร้านอาหารขึ้นมานะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวพ่อเธอไม่ได้เป็นคนคิดฉันนี่แหละเป็นคนคิดสลัดชนิดนี้ในปี 1927 เพื่อให้พวกนักบินต่างๆเนี่ยได้กินกันแล้วฉันเนี่ยนะก็ตั้งชื่อสลัดชนิดนี้ว่า Aviator สลัดที่แปลว่าสลัดนักบินประมาณนี้แหละแล้วหลังจากนั้นพอเรามาเป็นหุ้นส่วนกันอะไรต่างๆมันก็เลยมาเสิร์ฟอยู่ในร้านนี้อย่ามาโมเมนะว่าพ่อเธอเป็นคนคิดนะอันนี้เป็นคนแรกนะคะส่วนคนที่2เนี่ยนะคะชื่อว่าลิวิโอซานตินีค่ะคนนี้เขาเป็นเด็กฝึกงานในร้านของซีซ่าคนนี้นะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะในปี 1925 ผมเป็นเด็กอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นผมเนี่ยเป็นเด็กในร้านของซีซ่าคาร์ดินีทีเนี้ยตอนนั้นอยู่ในร้านผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยทำสลัดชนิดนี้ขึ้นมาซึ่งสูตรเนี่ยนะผมเอามาจากแม่ผมที่แม่เนี่ยเคยทำให้ผมกินเสร็จแล้วปรากฏว่าไอซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยก็มาเห็นสลัดชนิดนี้ที่ผมทำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเขาก็เลยขโมยสูตรของผมไปเลยแล้วก็ไปเคลมว่าเขาเป็นคนคิดอะไรต่างๆนะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีคนเล่าขึ้นมานะคะทีนี้มีอีกคนนึงค่ะที่ลุกขึ้นมาเคลมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเคลมเอาเครดิตไปทั้งหมดอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนพูดแต่ว่ามันมีคนบอกมาว่าจริงๆแล้วซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยมีน้องชายอยู่คนนึงชื่อว่าอเล็กซ์ซึ่งอเล็กซ์เนี่ยเขาก็เดินทางตามซีซ่าเนี่ยมาจากอิตาลีเนี่ยนะมาอยู่ที่ติฮัวน่าเหมือนกันแล้วก็มาช่วยอยู่ในร้านอาหารนี่แหละและตอนแรกเนี่ยซีซ่าคาร์ดินีก็เป็นคนทำสลัดชนิดนี้ขึ้นมานี่แหละแต่ว่าทำออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ฮิตขนาดนั้นมันไม่อร่อยขนาดนั้นปรากฏว่าอเล็กซ์เนี่ยเล็งเห็นว่าเฮ้ยสลัดจานนี้มันขาดอะไรไปนิดหน่อยถ้าเราใส่แองโชวีลงไปนะฟึบรับรองว่าดังค่ะอเล็กซ์ก็เลยเอาแองโชวีใส่ลงไปในสลัดชนิดนี้แล้วก็ทำให้สลัดชนิดนี้ดังเป็นพลุแตกเลยดังนั้นเครดิตมันไม่ควรจะเป็นของซีซ่าคาร์ดินีคนเดียวนะซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะเวอร์ชันนี้บอกว่าอเล็กซ์เนี่ยเขาไม่ได้เรียกสลัดชนิดนี้ว่าซีซาร์สลัดหรอกก็ใช่สิฉันเป็นคนคิดฉันเป็นส่วนหนึ่งที่คิดด้วยจะไปเรียกเป็นชื่อของพี่ทำไมเขาเรียกสลัดชนิดนี้นะว่า Aviator Salad ก็คือสลัดนักบินเริ่มมี2คนแล้วนะที่บอกว่าสลัดนี้ชื่อสลัดนักบินนะคะแต่ว่ามันดันดังในฐานะสลัดของร้านซีซ่าคนก็เลยเรียกว่าซีซาร์สลัดนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามค่ะนี่แค่เวอร์ชันแรกนะคะคือเวอร์ชันที่โรซาลูกสาวของซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยออกมาพูดแล้วคนก็ออกมาแย้ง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 โรซาประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามเรามาดูเวอร์ชันที่2ดีกว่าเวอร์ชันที่2เนี่ยนะคะหลานหรือเหลนสักอย่างนึงเนี่ยของอเล็กซ์คาร์ดินีเนี่ยนะคะซึ่งก็คือน้องชายของซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยเป็นคนที่ลุกขึ้นมาเล่าค่ะประมาณว่าตอนนั้นปู่ทวดของผมเนี่ยเป็นคนคิดค้นสลัดชนิดนี้ในร้านของพี่ชายก็คือลุงทวดคุณลุงใหญ่เรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่แม่นเขาเรียกว่าอะไรไม่แม่นการนับญาติแบบไทยอ่ะก็ My great grand uncle อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ของผมก็คือพี่ชายของปู่นั่นแหละอะช่างมันเถอะค่ะ เราไม่ได้มาวุ่นวายกับการนับญาติกันในคลิปนี้นะ ถ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไว้มาทำเรื่องการนับญาติกันทีหลังนะคะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่านี่แหละอเล็กซ์คุณปู่ทวดของผมเนี่ยผลิตสลัดชนิดนี้ขึ้นมาในร้านของคุณซีซ่าคาร์ดินีนี่แหละ คือจริงๆแล้วอเล็กซ์ปู่ทวดของผมเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นพ่อครัวอะไรหรอกเขาเป็นนักบิน เป็นนักบินในกองทัพอิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วทีเนี้ยหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 เขาก็เห็นว่าพี่ชายของเขาซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยย้ายมาอยู่ที่โลกใหม่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็เลยย้ายตามมาอาศัยอยู่ที่ติฮวาน่าด้วย ซึ่งเรื่องราวก็คล้ายๆกับร้านของคาร์ดินีนี่แหละว่าสมัยนั้นเนี่ยในฝั่งอเมริกามีการห้ามปาร์ตี้ห้ามอะไรต่างๆ คือมีกฎห้ามว่าอย่างนั้นเถอะ ดังนั้นพวกเหล่าทหารพวกเหล่าอะไรต่างๆ ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยก็จะข้ามมาฝั่งเม็กซิโกมาปาร์ตี้กัน ซึ่งในคืนวันหนึ่งเนี่ยนะพวก Rockwell Field Air Force ซึ่งเป็นทหารอากาศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณอเล็กซ์นี่ด้วยเนี่ยด้วยความที่เป็นนักบินด้วยกันน่ะก็มากินข้าวที่ร้านนี้ แล้วพวกนี้เนี่ยนะก็ปาร์ตี้เละตุ้มเป๊ะเลยปาร์ตี้แบบเมาแอนอนหลับสลบเหมือดกันอยู่ในร้านนั่นแหละ ก็คือกินกันจนเลยเวลาเคอร์ฟิวว่าอย่างนั้นเถอะก็กินกินกินไปจนกระทั่งเช้าค่ะ พวกนี้ก็ตื่นขึ้นมาในร้านแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยหิวอยากได้ข้าวเช้า แต่ว่าไอ้ร้านนี้มันไม่ได้ขายข้าวเช้าไงก็เลยเรียกอเล็กซ์บอกว่าอเล็กซ์อเล็กซ์เฮ้ยเพื่อนทำอาหารเช้าให้กินหน่อยเดหิวอ่ะกินเหล้ามาทั้งคืนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอเล็กซ์ก็เลยหาของในตู้เย็นต่างๆค่ะ แล้วก็มาทำเป็นสลัดเนี่ยให้พวกเพื่อนนักบินกินค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อสลัดชนิดนี้ว่า Aviator Salad ก็คือสลัดของนักบิน เพื่อที่จะได้เป็นเกียรติแก่เหล่าเพื่อนๆที่มากินเป็นกลุ่มแรกค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าไอ้สลัดชนิดนี้มันก็แพร่กระจายออกไปแล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลยประมาณว่าทุกคนก็อยากกินทุกคนก็แบบชอบสลัดชนิดนี้ก็มากินมากินมากินกันที่ร้านนี้ค่ะ ทีเนี้ยทุกคนก็ชวนกันมาเพื่อที่จะมากินในร้านนี้ก็เวลาชวนกันเนี่ยเขาก็จะชวนกันว่า hey let's go to Caesar Caesar ก็คือร้านของ Caesar let's go to Caesar and have that salad ประมาณว่าเฮ้ยเราไปร้านซีซ่าไปกินไอ้สลัดนั้นกันเถอะเรานึกสภาพพูดไปเรื่อยๆ คนมันไม่พูดอะไรยาวๆหรอกแบบ hey let's go to Caesar have salad Caesar salad Caesar salad สรุปก็เลยกลายเป็นซีซ่าสลัดนั่นเอง คนก็จำไปว่านี่แหละคือซีซ่าสลัด และสุดท้ายนะคะ หลังจากทุกอย่างดังเป็นพลุแตกเนี่ยอเล็กซ์ก็มีการย้ายบ้านเหมือนกันนะ คือเขาย้ายไปอยู่ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเปิดร้านอาหารที่นั่น ในร้านอาหารของอเล็กซ์เนี่ยก็มีเมนูนะคะ แล้วก็เขียนไว้เลย มีคนถ่ายรูปไว้ตั้งแต่สมัยนั้นว่าเขาเขียนชื่อเมนูนะไว้ว่า the original Alex Cardini Caesar Salad ประมาณว่าฉันเป็นคน original นี่แหละสลัดของฉันนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วใครเป็น original นะ แต่ว่าในปี 1938 ค่ะ ปรากฏว่าบ้านของซีซ่าคาร์ดินีเนี่ยก็ย้ายบ้านเหมือนกัน ย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่ที่ LA ค่ะ Los Angeles ไปถึงเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ไปเปิดร้านอาหารแล้วค่ะ แต่เขาไปเปิด grocery store ก็คือเหมือนอารมณ์ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนร้านขายของชำประมาณเนี้ยแต่ว่าเน้นไปที่ขายอาหารนะคะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่สลัดชนิดเนี้ยโด่งดังค่ะน้ำสลัดเป็นที่ต้องการมาก มันก็จะมีลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เดินทางมาที่ร้านพร้อมกับขวดไวน์เปล่าค่ะ แล้วก็บอกว่าอ่ะซีซ่าคาร์ดินี่ทำน้ำสลัดให้หน่อยสิเอาใส่ขวดไวน์นี่นะ คิดเท่าไหร่ก็ว่ามาซีซ่านะคะ ก็ขายน้ำสลัดของตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งปี 1948 ค่ะ ปรากฏว่าซีซ่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันมีคนมาซื้อไอ้น้ำสลัดฉันเนี่ยเยอะเกินไปแล้วมันฮิตเกินไป ดังนั้นซีซ่านะคะก็เลยร่วมมือกับลูกสาวที่ชื่อว่าโรซาเนี่ยบอกว่าเราผลิตกันเองเลยไหมก็เลยไปสั่งลายผลิตนะคะ มีการบรรจุขวดแก้วอะไรต่างๆ แล้วก็ผลิตน้ำสลัดซีซ่าขึ้นมาขายเองซะอย่างนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นน้ำสลัดของซีซ่านะคะก็มีการส่งออกไปขายทั่วเลยค่ะ แล้วก็แปะป้ายว่าซีซาร์สลัดประมาณนั้นแหละ และนี่ก็คือที่มาของซีซาร์สลัดทั้งหมดกี่เวอร์ชันก็ไม่รู้นะคะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าสุดท้ายแล้วเวอร์ชันไหนคือเวอร์ชันที่ถูกต้องที่สุดเวอร์ชันไหนคือเวอร์ชันที่ original ที่สุดใครพูดจริงใครพูดโกหกหรือมันอาจจะแค่แบบเอ้ยผลิตขึ้นมาพร้อม ๆ กันในระยะเวลาใกล้ๆกันเพราะว่ามันก็อยู่ในร้านเดียวกันวัตถุดิบมันก็เหมือนกันแล้วถ้าเอาทุกอย่างมายำรวมกันมันก็ได้สลัดเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะตัดสินใจแบบไหนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะเห็นว่าเรื่องราวของซีซาร์สลัดเนี่ยดูจะไม่เกี่ยวข้องกับจูเลียนซีซาร์เลย นอกจากว่าซีซ่ามันก็เป็นชื่อของคนที่ฮิตในอิตาลีแล้วก็บังเอิญว่านายซีซ่าคาดินีนี่ก็เลยได้ชื่อว่าซีซ่าประมาณนั้นค่ะ แต่จริงๆมันก็มีอีกคนนึงออกมาเถียงค่ะ คือในปี 1903 โอ้โห ประมาณ 20 ปีเลยนะ ก่อนที่ซีซ่าคาดินีจะคิดไอสลัดชนิดนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนอิตาลีค่ะ แล้วก็อยู่ในรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐอเมริกานะคะ พวกทายาทของเขาเนี่ยออกมาบอกว่าคุณคนอิตาลีคนนี้เป็นคนคิดสลัดชนิดนี้เพื่อขายในร้านอาหารอิตาลีที่รัฐอิลลินอยส์ไม่ใช่ไอซีซ่าคาดินีอะไรนี่เลยไอซีซ่ามันแค่เอาผักกาดใส่ลงไป มันก็เลยทำให้สลัดชนิดนี้กลมกล่อมขึ้นแค่นั้นแหละ แต่จริงๆแล้วคุณปู่ทวดของผมเนี่ยเป็นคนคิด แล้วเขาเนี่ยนะก็ตั้งชื่อสลัดชนิดนี้ว่าซีซ่าเพราะว่าขายในร้านอาหารอิตาลีแล้วบริเวณนั้นมันไม่ใช่ที่อิตาลีไงมันก็ต้องเอาชื่ออะไรอิตาลีอิตาลีมาใส่อะประมาณนั้นแหละเอ๊ะชื่ออะไรดีนะที่จะเป็นชื่อที่มันดูอิตาลีที่สุดอิตาเลียนที่สุดอ๋อชื่อคนอิตาเลียนที่ดังที่สุดในโลกก็น่าจะเป็นจูเลียนซีซ่าแหละอะเอาเรียกงี้แล้วกันซีซาร์สลัดเรียกเพื่อเป็นเกียรติแก่จูเลียนซีซ่าประมาณนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คนนี้นะที่ออกมาเถียงมันยังมีอีกประมาณหลายเวอร์ชันเลยมีประมาณแบบเป็น10เวอร์ชันเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นใครจะเลือกเชื่อแบบไหนก็ช่างมันละกันค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะสลัดชนิดนี้มันก็ดังไปทั่วโลก แล้วก็ดังมาจนถึงประเทศไทยที่เราได้กินกันในที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเรื่องราวความเป็นมาของซีซาร์สลัดใครเชื่อเวอร์ชันไหนกันบ้าง คิดว่าเวอร์ชันไหนคือเวอร์ชันที่ original ที่สุดแต่บอกเลยว่าใครเชื่อหรือไม่เชื่อเวอร์ชันไหนก็เป็นแค่ความเห็นเนอะเพราะว่ามันไม่ได้มีการฟันธงแน่ๆที่ไหนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาจริงๆมันยังมีประวัติที่มาของอาหารอีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่น่าเอามาคุยกัน เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยววิวมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอาหารชนิดไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ ถ้าวิวค้นข้อมูลเจอเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ